สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว 3 ราศีลาภเท ไม่ทันตั้งตัว คลิปนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาร่วมเช็คดวงกันค่ะ เพราะว่ามีถึง 3 ราศีด้วยกัน ที่มีเกณฑ์เสี่ยงดวงแล้วรวย มาเช็คดวงกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นมีความโดดเด่นมากขึ้น หลังจากช่วงที่ผ่านมาต้องพบเจอกับความชีช้ำกล่ำปลีมาพอสมควร แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ โดยดวงดีทั้งเรื่องการงานและการเงินเลยทีเดียว เรื่องการเงินนั้นจะมีความคล่องตัวมากขึ้น ไม่ติดขัดหรือใช้จ่ายหนักเหมือนที่ผ่านมา หากมีปัญหาหรือเรื่องที่ทำให้คุณหนักใจ ปัญหานั้นก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปเอง ส่วนในเรื่องโชคลาภ หากคุณต้องการเสี่ยงดวงก็สามารถทำได้นะคะ แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นได้ลาภก้อนใหญ่แบบพลิกชีวิต จากคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน แต่ลาภก้อนเล็กๆนี้ก็ทำให้คุณมีความสุข และมีแรงในการดำรงชีวิตต่อไป หากมีโอกาสก็ควรหมั่นทำบุญ สะสมบารมีเอาไว้ให้มาก เพื่อที่งวดหน้าจะได้มีโอกาสพิชิตลาภก้อนใหญ่กับเขาบ้างนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ช่วงนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากหลายช่องทาง หลักๆเลยก็คือโชคลาภจากการทำงาน ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจมีการริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นหนทางที่จะทำให้คุณได้รายได้มากในอนาคต เผลอๆจะแซงรายได้หลักด้วยซ้ำ ส่วนในช่วงนี้ดวงโชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ แต่จะเป็นโชคลาภแบบเล็กๆ พอหอมปากหอมคอ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงดวงในงวดนี้ก็ใจเย็นๆ เบาๆมือหน่อยนะคะ เพราะจะยังไม่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหญ่ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีกันย์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม สำหรับชาวราศีกันย์ เรียกได้ว่าดวงเฮงดวงปังอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องในโชคลาภ ตอนนี้เรื่องเงินเงินทองทองอยู่ในเกณฑ์ดีสุดๆ มีโอกาสได้ลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ไม่ทันตั้งตัว หากชาวราศีกันย์วางแผนลงทุน และเตรียมตัวพุ่งไปที่แผงแล้วก็ ขอให้คุณพุ่งไปเลย อย่าได้รอช้าค่ะ เพราะโชคลาภมารออยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ส่วนจะได้ลาภก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่คุณเคยสั่งสมมาเมื่อครั้งกาลก่อน หากแต่ก่อนคุณเคยทำบุญ สร้างกุศลเอาไว้มาก งวดนี้ก็มีสิทธิ์ได้โชคลาภเกินความคาดหมายเลยนะคะ นอกจากเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงดวงแล้ว ชาวราศีกันย์ยังมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุนอีกด้วย ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะวางแผนการลงทุน ถ้ายิ่งเป็นการลงทุนแบบระยะยาว จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ เพราะมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง3ราศีที่มีเกณฑ์เสี่ยงดวงแล้วรวยในช่วงนี้กันนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ